กราบสวัสดีทุกท่านที่เคารพรักอย่างสูงค่ะกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจกันอีกแล้ววันนี้เบยิปซีคลายใจภูมิใจเสนอดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกร ท่านที่เกิดราศีมังกรคะตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีธาตุดินเนี่ย มีธาตุดินเนี่ยครองอยู่ ดังนั้นตัวท่านที่เกิดราศีมังกรนะฮะจึงเป็นผู้ที่มีในเรื่องของความอดทนมีความหนักแน่นมีความจริงจังจริงใจนะฮะและวันนี้เบยิปซีคลายใจได้นำไพ่ทาโร่นะคะไพ่ชุดนี้เนี่ยผู้วาดคือท่านพาเมราคอมแมนสมิธ เป็น ผู้ที่วาดไพ่ขึ้นมาเขาเนี่ยมีอายุของไพ่มีอายุยาวนานนับเป็นร้อยปีดังนั้นจึงส่งผลให้มีในเรื่องของความ แม่นยำแล้วก็มีความชัดเจนเนี่ยเป็นที่สุดนะคะไพ่ชุดนี้มีอายุเนี่ยเป็นร้อยปีเลยทีเดียวนะคะที่เบจะนำมาพยากรณ์ดวงชะตาให้กับเพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนเนี่ยทั่วโลกได้รับชมได้รับฟังกันค่ะ ส่วนการพยากรณ์วันนี้นะคะเป็นการพยากรณ์ของช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนค่ะนะเดี๋ยวเรามาเป็น episode ที่2นะคะส่วน episode ที่1เนี่ยมีอยู่แล้วเพื่อนๆพี่ๆสามารถเข้าไปในช่อง YouTube นะคะพิมพ์คำว่าดูดวงกับเบยิปซีคลายใจเข้าไปรับชมย้อนหลังได้ค่ะนะเดี๋ยววันนี้เรามาเริ่มพยากรณ์ดวงชะตากันเลยนะคะ ว่าดวงของท่านที่เกิด ราศีมังกรเป็นอย่างไรบ้างค่ะ ท่านผู้ชมคะอันนี้เนี่ยเป็นหินนะคะ carnelian สวยงามมากเลยค่ะ carnelian เนี่ย เขาช่วย ในเรื่องของทำให้จิตใจเนี่ยนะคะมีความคิดสร้างสรรค์ดีจิตมีอารมณ์ที่ ผ่องแผ้วเบิกบานใจนะคะเวลาที่เราสวมใส่เอาไว้นะคะ carnelian เพื่อนๆก็สามารถไปหาครอบครองได้ที่ร้าน Stone River ร้านของท่านอาจารย์หญิงจุฑามาศณสงขลาอยู่ที่ซอยนาคนิวาส21 ลาดพร้าว 71 ใกล้ๆแค่นี้เองค่ะและสำหรับท่านใดที่ต้องการให้เบยิปซีคลายใจพยากรณ์ดวงชะตาให้แบบ private หรือแบบว่าผ่านกล้องวิดีโอคอลไลน์สามารถติดต่อมาได้นะคะที่หมายเลขโทรศัพท์ 095 532 5693 095 532 5693 ส่วน LINE ID BAYTAROT เบทาโร่ BAYTAROT เบทาโร่สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะเบยิปซีคลายใจนะคะ สามารถให้คำตอบกับตัวท่านได้ทุกคำถามค่ะเอาละค่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวไปยิปซีคลายใจตัดไพ่มาครึ่งหนึ่งแล้วเลือกไพ่ออกมาแทนตัวท่านที่เกิด ราศีมังกรนะคะ10ใบเดี๋ยวเรามารับชมกันว่าเอ๊ะดวงของท่านที่เกิดราศีมังกรเนี่ยช่วงปลายเดือนดวงเป็นอย่างไรบ้างนะคะมีโชคมีลาภไหมการเงินการทองเป็นอย่างไรนะคะ คนรักคนพิเศษเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะการพยากรณ์ในวันนี้นะคะเบยิปซีคลายใจก็เรียงไพ่ตามหลักมหาทักษะประทานโทษตามหลัก ภพต่างๆนะคะเรียนรู้ซึ่งเบเนี่ย เรียนรู้มาจากท่านอาจารย์ธนกรสิงห์เกษมค่ะนะคะเรียงตามภพต่างๆเนี่ย10ใบ นะคะเอาละเดี๋ยวเรามารับชมกัน โอ้โห ดวงของท่านที่เกิดราศีมังกรนี่ดวงดีจริงๆเลยทีเดียวค่ะเดี๋ยวไปเลื่อนมานิดนึงนะคะเพื่อนๆจะได้เห็นหน้าไพ่กัน ชัดๆใบแรกเนี่ยได้ Six of Cups นะคะบอกให้ทราบเลยนะว่าตัวท่านที่เกิดราศีมังกรตัวท่านเองเป็นผู้ที่มีความน่ารักมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีนะเวลาใครอยู่ใกล้ชิดก็รู้สึกมีความสุขแล้วไพ่ใบนี้บอกเลยว่าในเดือนปลายเดือนนี้ช่วงเดือนพฤศจิกายนเนี่ยนะตัวท่านเองก็มีโอกาสได้รับข่าวดีนะจากเพื่อนที่เคย ห่างกันไปนานแล้วหรืออาจเป็นพี่น้องก็ได้ที่ว่าไม่ได้เจอกันมานานแล้วมีโอกาสมาเยี่ยมเยียนท่านที่บ้านนะคะหรือแม้กระทั่ง มีของบางอย่างที่ วางแล้วลืมไปเลยอ่ะมีโอกาสได้คืนนะคะในปลายเดือนนี้แหละนะ ต่อมานะคะ ไพ่ใบที่2เนี่ยเป็นไพ่ Page of Swords นะคะหมายความว่าตัวท่านเองในช่วงเดือนนี้ท่านอาจจะรู้สึกมีความเป็นตัวของตัวเองสูงดังนั้นไพ่ก็เตือนนะคะให้มีความระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์อย่าวู่วามอย่าใจร้อนค่ะและถ้าเกิดมีเรื่องราวอะไรดีๆก็นำมาแบ่งปันให้กับบุคคลรอบๆข้างบุคคลในครอบครัวญาติพี่น้องเพื่อนฝูงนะคะนี่เห็นไหมถ้ามีอะไรดีๆนำมาแบ่งปันนะคะต่อมาได้ Queen of Swords นะคะ Queen of Swords นี่บอกว่าการเงินการประทานโทษค่ะอันนี้จะเป็นในเรื่องของ สาชะนะคะเมื่อสักครู่นี้จะเป็นกระดุมพระ กระดุมพระนี่ก็บอกเลยว่าหากท่านเนี่ยมีความใจดีมีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นะคะช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์แล้วก็ให้คำปรึกษาหารือกับญาติพี่น้องกับเพื่อนฝูงได้หมดนะคะกับบุคคลที่อยู่รอบๆข้างในวงสังคมของท่านเนี่ยแล้วตัวจะส่งผลให้ตัวท่านเองเนี่ย มีในเรื่องของความมั่งคั่งความร่ำรวยตามมา นะส่วนใบนี้เนี่ยอยู่ในตำแหน่งของสหชะ บอกได้เลยว่าตัวท่านเองจะต้องมีในเรื่องของการควบคุมอารมณ์นะบางท่านเนี่ยมีความเป็นตัวของตัวเองสูงดังนั้นเนี่ยบางครั้งการพูดคุยหรือการใช้คำพูดอาจจะ เป็นคำพูดที่พูดไปแล้วแล้วก็ตอนหลังกลับมานั่งคิดเอ๊ะฉันพูดรุนแรงไปหรือเปล่าพูดไปแล้วเนี่ยไปทำลายจิตใจผู้ฟังหรือเปล่านะฮะดังนั้นเนี่ยท่านจะต้องมีในเรื่องของการควบคุมอารมณ์อย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะคะแล้วก็อย่าบูมบามด้วยนะต่อมาได้ The World ไพ่ The World เนี่ยโอ้โหสวยงามมากเลยอยู่ในตำแหน่งของ พันธุบอกให้ทราบเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่อยู่อาศัยเป็นสถานประกอบการเป็นที่ที่ตัวท่านเนี่ยพักอาศัยอยู่หรือทำงานอยู่ที่แห่งนั้น เขาเนี่ย ส่งผลให้ตัวท่านอยู่แล้วตัวท่านมีความสุข อย่างเช่นบ้านหลังนี้เนี่ยตัวท่านอยู่แล้วรวย ตัวท่านอยู่ในที่ทำงานในที่ทำงานตัวท่านเองก็ได้รับการผลักดันได้รับการสนับสนุนจากทุกๆคนที่อยู่ในองค์กร เรียกว่าตัวไม่ว่าท่านจะอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่ทำงานเนี่ยเป็นผลดีกับท่านมากเลยนะคะในช่วงปลายเดือนนี้ ดังนั้นไม่ว่าท่านจะอยู่ที่บ้านอยู่ที่ทำงานท่านต้องมีการเนี่ยจัดฮวงจุ้ยนะอยู่ที่บ้านก็จัดฮวงจุ้ยที่บ้านให้ดีอยู่ที่ทำงานก็จัดฮวงจุ้ยในโต๊ะที่ทำงานเนี่ยให้ดีนะฮะไพ่ออกมาเลยมีโชคมีลาภมีโอกาสมีโชคมีลาภด้วยนะคะ ต่อมาได้ X of Wands อยู่ในตำแหน่งของปุตตะ หากท่านใด มีโครงการใหม่ๆหรือมีไอเดียใหม่ๆมีความคิดใหม่ๆนะคะในปลายเดือนนี้ ให้รีบลงมือทำนะให้รีบลงมือทำทันทีโอกาสประสบความสำเร็จสูงนะคะ อย่าช้านะคะอย่าคิดนานค่ะให้รีบลงมือทำตัดสินใจและลงมือทำในทันที ต่อมาได้ X of Cups อยู่ในตำแหน่งของอริดังนั้นปัญหาและอุปสรรคต่างๆของท่านคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีเช่นกันนะคะ ต่อมา Three of Wands อยู่ในตำแหน่งของ ปัตตนิ เอาละสิ ท่านใดคะหากท่านใดที่ ยังไม่ได้มีคู่ ในปลายเดือนนี้ตัวท่านมีโอกาสได้พบคู่ และท่านใดที่คิดหรือวางแผนในเรื่องการแต่งงานปลายเดือนนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นต้นเดือนหน้าก็ได้ มีเกณฑ์การแต่งงานค่ะ นะเรียกว่ามีกัลยาณมิตรที่ดีมีคู่ที่ดีมี partner ที่ดีเข้ามานะฮะตัวท่านโอ้โหดวงดีจริงเลยท่านที่เกิดราศีมังกร ต่อมาเป็นไพ่นะคะ King of Cups นะ King of Cups อยู่ในตำแหน่งของมรณะ ตัวท่านต้องมีความระมัดระวังในเรื่องของการเป็นหวัด ช่วงนี้อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะท่านผู้ชมจะต้องทำตัวเองเนี่ยให้อบอุ่น นะฮะดื่มน้ำอุ่น เวลานอนก็อย่าเปิดพัดลมจ่อมาที่ตัวเองตลอดเวลานะคะแล้วแอร์ก็ไม่ควรจะเปิดเบอร์ต่ำจนเกินไป และมีโอกาสให้ออกกำลังกายไพ่บอกเลยมีโอกาสเป็นหวัดค่ะอากาศช่วงนี้เปลี่ยนแปลงนะคะ ต่อมาได้ Eight of Cups ไพ่ Ace of Cups บอกว่าช่วงนี้การเดินทางเนี่ย มันยังไงดีอะ มันไม่ค่อยราบรื่นนะอาจจะมีเรื่องที่ทำให้รู้สึกหงุดหงิดใจจุกจิกใจ ดังนั้นท่านต้องตรวจตราให้ดีว่าน้ำมันรถเนี่ยเติมไว้เต็มถังหรือยัง แล้วคอนแทคให้ดีปลายทางเนี่ยช่วงนี้ไปต่างจังหวัดไปเที่ยวเหนือนะคะไปเที่ยวตามม่อนต่างๆนะคะก็ต้องดูให้ดีๆว่าที่พักเนี่ยเต็มหรือยัง ติดต่อให้ดีนะคะเพราะว่าดูสิเนี่ยไพ่บอกเลยอาจจะมีการสื่อสารที่ ไม่ ราบรื่นทำให้เกิดอุปสรรคได้นะคะแต่ไม่มีอุบัติเหตุนะคะการเดินทางปลอดภัยอุบัติเหตุไม่มีค่ะและศัตรูไม่มีด้วยเพียงแต่ต้องทำไมคะ การพูดคุยอย่ารีบอย่าวู่วามอย่าใจร้อนอย่าบุ่มบามเท่านั้นเองค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ The Moon The Moon บอกให้ทราบเลยว่าเรื่องหน้าที่การงานนะเป็นไปดั่งที่ใจท่านคิด ดังนั้นท่านใดมีการวางแผนโปรเจกต์งานใหม่ๆทำไมคะให้รีบลงมือทำในทันทีอย่าวู่วามอย่าใจร้อน นะให้รีบลงมือทำค่ะ เป็นจังหวะดีและโอกาสที่ดีและตัวท่านที่เกิดราศีมังกรสรุปแล้วก็คือ มีโชคค่ะมีโอกาสถูกหวยรวยโป นะคะ เบยิปซีคลายใจได้พยากรณ์ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีมังกรได้จบลงแล้ว ก่อนจากการเบยิปซีคลายใจต้องขอกราบขอบพระคุณ เพื่อนเพื่อนพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมรายการและคลิปดีๆของเบยิปซีคลายใจเข้ามากันครั้งใดก็ไม่เคยลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับเบยิปซีคลายใจค่ะโดยเฉพาะพี่ๆชาวไทยชาวกัมพูชาชาวลาวชาวเวียดนามชาวอเมริกาชาวเยอรมนีชาวออสเตรเลียนะฮะและอีกทุกๆคนทั่วโลกที่เข้ามารับชมรายการของเบค่ะก่อนจากกันเบยิปซีคลายใจขอให้เพื่อนๆพี่ๆและลูกค้าทุกคนทั่วโลกโชคดีมีความสุข ร่ำรวยทั้งยามหลับและยามตื่น แล้วกลับมาพบกับเบยิปซีคลายใจได้ใหม่ ในคลิปถัดไป กราบสวัสดีค่ะ